เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio กันเช่นเคยครับในคลิปนี้ก็จัดให้ตามคำขอนะครับกับ สิบ อันดับเกมมือถือเล่นกับเพื่อนเล่นออนไลน์ Multiplayer ครับส่วนคนไหนที่ยังไม่ได้ดู อี พี ที่แล้วครับแอดจะปักหมุดเอาไว้ด้านบนย้อนไปดูกันก่อนได้เลยครับเป็นเกมที่เปิดให้เล่นฟรีและก็อยู่บน Store ไทยทุกเกมเพราะงั้นไม่ต้องมุดกันให้เมื่อยนะจะมีเกมอะไรครับที่น่าสนใจกันบ้างในคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาเปิดกันที่เกมแรกในคลิปนี้กันก่อนเลยครับกับเกม Avalar เกมมือถือแอคชั่นครับที่จะมาสไตล์แบบ Dark Fantasy สุดคลาสสิกธีมแบบยุคกลางเลยให้เราสวมบทเป็นฮีโร่ออกตะลุยใน dungeon สุดโหดจุดเด่นของเกมนี้อยู่ที่การต่อสู้ที่มาแบบไร้ auto ต่อสู้แบบมันสะใจดุเดือดเอามากๆสามารถสลับตัวละครไปมาเพื่อทำ combo skill กันได้ด้วยครับส่วนระบบต่างๆเช่นของการอัปเกรดการปลดล็อกหาตัวละครใหม่ๆเกมนี้ก็ใส่กันมาครบถ้วนเรียกได้ว่าย้อนไปสู่ความคลาสสิกกันอีกครั้งหนึ่งถูกใจใครครับชอบเกมแอคชั่นสไตล์ Dark Fantasy ไปลองกันดูแล้วกันครับ Dragon Raja เป็นอีกหนึ่งเกมที่มีเนื้อหาดีมากๆครับและยังคงกลิ่นอายความเป็น อาร์ พี จี อยู่เต็มเปี่ยมครับแต่ว่างานภาพกราฟิกของเขาตัวเกมนี้ต้องบอกว่าอลังการงานสร้างสุดๆนะซึ่งก็พัฒนาขึ้นมาด้วยเทคโนโลยี Unreal Engine โฟร์ ครับทำให้ภาพของเขานั้นสวยคมมากๆนะนอกจากนี้ตัวเกมเนี่ยยังมีการรองรับการปรับเปลี่ยนสภาพอากาศภายในเกมนะครับกลางวันกลางคืนรวมไปถึงระบบอื่นๆอีกมากมายตามแบบฉบับของเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมนี้ใส่กันมาครบครับต้องบอกเลยว่าภาพตัวเกมนี้โคตรสวยไปเลยล่ะครับ มากันที่เกม PlayPark StreetBallers ใครเล่นเกมบาสครับมาดูเกมนี้กันได้เลยนี่เกม Street Basketball ครับ ทรี ดี Real Time สาม วี สาม ครับที่เคลมไว้ว่าเล่นง่ายจบไวภายใน สาม นาทีต่อแมตช์เท่านั้นตัวเกมมาพร้อมกับโหมดการเล่นสนุกๆครับให้เราได้เข้าไปชันฝีมือกันเพียบส่วนจุดเด่นของเขาอยู่ที่งานแฟชั่นครับชุดเสื้อผ้าหน้าผมนั้นจัดกันมาให้เต็มๆนะมีให้เลือกตามสไตล์ของเราที่อยากจะเล่นกันได้เลยแถมตัวละครนี่ยังสามารถปรับแต่งครับ skill play ก็ตามอัถนัดเลยนะบวกกับกราฟิกสีสันสดใสน่ารักสไตล์การ์ตูน street แบบนี้ครับงานนี้เล่นกับเพื่อนรู้ใจเนี่ยเหมือนได้ไปฟอร์มทีมไปโยนบาสยังไงอย่างนั้นกันเลยแหละครับ Devil May Cry M Peak of Combat เกมมือถือจาก Devil May Cry นั่นเองครับ ที่จะมาในแนวแบบแอคชั่น Hack and Slash เน้นการทำคอมโบบูระห่ำปราบปีศาจกันแบบดุเดือดครับ ถ้าหากว่าอยากได้เกมที่เน้นการทำคอมโบนะ เล่นไม่ยากจนเกินไปบนมือถือแล้วก็น่าจะชื่นชอบกันละครับสำหรับตัวเกมในภาคนี้ครับ การเล่นเป็นการจัดทีมตัวละครลงต่อสู้สลับการใช้งานกันได้ ส่วนคนที่กลัวเหงานะตัวเกมมีระบบ co-op ครับ จอยกับเพื่อนได้ สามถึงสี่ คนด้วยกัน หรือจะเป็น arena ไวไฟกับผู้เล่นคนอื่นก็ทำได้ และแน่นอนครับความเป็นเกมมือถือนั้นขาดไม่ได้คือระบบของกาชาปอง ส่วนงานภาพกราฟิกเนี่ยจัดเต็มเอามากๆครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย รองรับการปรับกราฟิกแบบสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate และสิ่งที่แอดชอบมากๆครับอีกหนึ่งอย่างคือเกมนี้ครับ ความเป็นซีรีส์ของ Devil May Cry นั้นมีกันแทบครบทุกภาคของเวอร์ชัน พี ซี เลยที่สำคัญครับตัวเกมมีภาษาไทยปรับใช้งานกันด้วย ขอเกมมือถือสายแอคชั่นงานนี้ถือว่าพลาดไม่ได้ครับ ถัดมาเป็นเกม Monopoly Go เกมมือถือในตำนานอีกหนึ่งเกมครับที่จะมาในเวอร์ชันใหม่กับเกมเศรษฐีครับที่เราเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ตัวเกมจะมาแนวตั้งนะเล่นง่ายไม่กินสเปค เอาไว้เล่นแก้เบื่อฆ่าเวลาได้ดีมากๆอีกเกมนึง ดีไซน์กราฟิกต่างๆเนี่ยเป็นแบบกระดานภาพแบบน่ารักสุดคลาสสิกกันเลย แล้วก็เพิ่มด้วยโหมดการต่อสู้แบบเรียลไทม์กันเข้าไปด้วยครับ ทั้งการทอยเต๋ารับของรางวัลนะ การสร้างอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ตามเส้นทางที่เราเดินผ่าน หรือจะเป็นการส่งคู่ต่อสู้เข้าคุกก็มีเช่นเดียวกัน ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยก็แสนง่ายจริงๆครับ ทุกคนเนี่ยที่เคยเล่นพวกเกมเศรษฐีมาก่อนก็คงจะเข้าใจกันได้เป็นอย่างดีครับ กิมมิคของเขาคืองานภาพกราฟิก และก็ดีไซน์ ยู ไอ ต่างๆเนี่ยค่อนข้างมาแบบน่ารักจริงๆ นอกจากนี้ตัวเกมเนี่ยยังรองรับโหมด พี วี พี ออนไลน์กับผู้เล่นคนอื่นทั่วโลกแบบเรียลไทม์เลยนะ เกมนี้บอกเลยว่าเก็บค่าเช่ากันเพลินเลยครับ เพราะเราสามารถสร้างบ้านสร้างพื้นที่บนที่ของเรานะ เก็บค่าเช่ากับคนที่เดินมาตกได้นั่นเอง ซึ่งก็เป็นจุดเด่นของเกมมือถือสไตล์เกมเศรษฐีอยู่แล้วล่ะครับ อันดับที่ หก Modern Warship อีกหนึ่งเกมยิงมันๆครับกระแสดีที่อยากให้เข้าไปลองกันดูนะ เกมนี้จะมาแนวสงครามเรือรบครับ แอคชั่นเรียลไทม์ พี วี พี ที่จะให้เรานั้นได้โชว์ฝีมือครับ เรือ battle กับผู้เล่นคนอื่นทั่วโลก ผ่านการบังคับเรือหลากหลายรูปแบบนะ ทางด้านงานภาพกราฟิกเป็นแบบ ทรี ดี สวยงาม ให้อารมณ์เหมือนความรู้สึกเล่นคล้ายๆกับเกม World of Warship บนมือถือยังไงอย่างนั้นเลยครับ ส่วนใครที่มือถือสเปคเครื่องไม่แรงก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าตัวเกมเขารองรับการปรับกราฟิกได้มันหลายสไตล์ในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ หนึ่ง แมตช์ก็กินเวลาไม่นานครับ บวกกับตัวเกมมีภาษาไทยครับ จัดว่าเป็นหนึ่งเกมยิงๆ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นแนวสงครามกองทัพเรือแทน แปลกใหม่ และก็หาเล่นได้ยากครับสำหรับเวอร์ชันมือถือนี้ เกมต่อไป Eggy Party เกมมือถือแข่งวิ่งวิบากนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาเต็มๆจากเกมดังอย่าง Fall Guys ครับซึ่งจุดเด่นของเกมนี้ครับธีมตัวละครของเขาเนี่ยจะเป็นรูปของไข่กระชับปองครับมาดค่อนข้างกวนตัวอ้วนกลมนะผสมกับความน่ารักบวกกับกราฟิกสีสันจี๊ดจ๊าดโดนใจครับทำให้การเล่นเนี่ยน่าเล่นกันที่สุดแล้วส่วนระบบของเกมเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีไม่แพ้กันครับจะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆในการเล่นทั้ง skill กลิ้งชนแกล้งการขัดแข้งขัดขาครับแถมยังมีไอเทมพิเศษนะให้เราได้เก็บกันตาม map เพื่อเอาไว้ป่วนในการแข่งขันกันได้ด้วยครับตัวเกมมีโหมดการแข่งขันและรูปแบบการเล่นที่หลากหลายแบบเลยนอกจากจะวิ่งแข่งวิบากกันแล้วครับยังมีแบ่งทีมเตะบอลกันได้นะแบ่งทีมชิงพื้นที่อะไรต่างๆอะไรแบบนี้ด้วยครับรับประกันว่าเกมนี้เล่นกับเพื่อนนั้นโคตรจะมันครับแถมเข้า store ไทยกันด้วยนะยังไงไปลองด้วยตัวเองละกันครับ อันดับที่ แปด Harry Potter Magic Awaken นี่คือเกม อาร์ พี จี ครับผสมผสานกับเกมการ์ดตัวใหม่จาก Harry Potter นั่นเองครับฉากและบรรยากาศของภายในเกมนั้นถูกดีไซน์มาในโลกของพ่อมดแม่มดและก็โลกเวทมนต์ครับเกมการ์ดดังๆในยุคนี้ก็เหลือเพียงแค่ไม่กี่เกมเท่านั้นครับอย่างเช่น Hearthstone แอล อาร์ หรือใหม่ๆหน่อยก็ Marvel Snap นะครับสำหรับ Harry Potter Magic Awaken นั้นก็ถูกดีไซน์กราฟิกมาสไตล์การ์ตูนครับดูง่ายสบายตามือถือไม่ต้องทรงพลังมากก็เล่นเกมนี้กันได้แบบลื่นๆแล้วครับโดยเฉพาะงานเสียง sound ดนตรีของเกมนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างไพเราะเลยกราฟิกดีไซน์ของภาพเนี่ยมาสไตล์น่ารักเสียมากกว่าครับไม่ได้เน้นความเวอร์วังอลังการถ้าหากว่าอยากได้เกมที่มีกลิ่นอายสไตล์ของ Harry Potter ครับเกมนี้ถือว่าต้องเล่นเท่านั้นนะครับ เรียวโยกังโมบาย เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ลิขสิทธิ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากโยกังออนไลน์ครับโดยระบบภายในเกมนี้จะอารมณ์คล้ายคลึงกับเวอร์ชัน พี ซี อยู่พอสมควรเลยนะทั้งตัวละครอาวุธชุดอาชีพและก็ monster ภายในเกมครับตัวละครหลักๆก็จะมีประมาณ ห้า อาชีพให้เราได้เลือกเล่นกันครับก็คือนักดาบกระบี่ทวนธนูและก็หมอครับแถมยังมีให้เลือกฝ่ายธรรมะและก็ฝ่ายอธรรมอีกด้วยครับซึ่งแตกต่างกันที่ชุดและก็ skill นั่นเองนอกจากนี้ยังสามารถเปิดหัวแดง พี เค กับผู้เล่นคนอื่นได้อีกด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้ อันดับที่ สิบ Pirate Coast ถ้าพูดถึงเกมเล่นกับเพื่อนในตำนานแล้วก็เกมนี้ไม่ติดอันดับไม่ได้อย่างแน่นอนครับกับ Pirate Coast เกมแอคชั่นสมรภูมิเรือรบ ห้า วี ห้า ที่จำลองการเล่นแบบสงครามโจรสลัดนั่นเอง ที่เขาเนี่ยจะแบ่งกองเรือรบครับออกเป็นสองกองเข้าห้ำหั่นกันเหนือสงครามน่านน้ำที่แอดเนี่ยยกให้เกมนี้ครับเป็นเกมโจรสลัดเวอร์ชันมือถือที่ดีที่สุดแล้วครับแล้วก็สนุกมากๆด้วย มุมมองการเล่นนั้นดูง่าย และการ control ต่างๆก็ทำได้ไม่ยาก เรียนรู้แป๊บเดียวก็เล่นกันได้สนุกแล้ว กราฟิกสีสันเน้นโทนสดใสสบายตา แต่ไม่ได้สมจริงมากมายเท่าไหร่นัก ข้อดีเนี่ยคือไม่กินสเปคเครื่องครับ มือถือกลางๆไม่แรงมากก็เล่นเกมนี้ได้แบบไม่ lag ไม่ลื่นแล้วล่ะครับ ก็ครบทั้งหมดครับกับ สิบ เกมประจำคลิปนี้ รายชื่อเกมพร้อมลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเคยครับ ใครที่อยากให้แนะนำเกมมือถือแนวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้นะ กดติดตามกันไว้ได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ